สวัสดีเจ้า อันนี้จะมาฮื้อพอฮื้อชมลายน้ำไหลไทยลื้อนะเจ้าเป็นผ้าไทย
สวัสดีค่ะ มาที่จังหวัดน่านแหล่งผ้าทอที่สวยงาม เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ก็คือว่าจะต้องมาชมนะคะ เป็นศูนย์รวมของผ้าทอต่างๆ มีทั้งของผู้ชายและของผู้หญิง จากที่ว่าได้ชมเอ่อเสื้อผ้านะคะ ที่ว่าพี่ติ๊กนำไปให้ได้ใส่กันสวยๆที่เนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นแบบที่ว่าคุ้นคุ้นตามากเลยนะคะ ว่าในนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งว่าเป็นอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าก็บางส่วนก็สั่งไปจากที่เอ่อพื้นเมืองหรือว่าท้องถิ่นของน่านเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นแบบหรือลายเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันก็จะเหมือนเหมือนกันหรือว่าคล้ายๆกันนะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ที่เป็นกระโปรงนะคะ ของพวกเราก็ชอบใส่กันคือมันง่ายใส่ปุ๊บสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าเป็นผ้าถุงเนี่ยเราอาจจะต้องพับให้ดีๆหรืออะไรอย่างอย่างนี้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชมกันไปเรื่อยๆนะคะ มีหลายแถวหลายแบบเลย ที่เป็นกระโปรง ที่เป็นกางเกง ที่ที่ก็เคยเอาไปเหมือนกันนะคะ ก็หลากหลาย และอันนี้ที่ชอบก็คือสีหวานเลยนะ อ่าค่ะ มีหลายหลายอย่างหลายแบบ หลายลายด้วยค่ะ เอามาดูกันคร่าวๆกันแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และจากอันนี้เห็นไหมคะ โอ้โห แบบสีสันนะ หน้าใสนะคะ คล่องตัวด้วย และเสื้อเนี่ย จากตามที่เคยเอ่อพูดแล้วว่าผ้าล้านนาเนี่ยนะคะ จะมีสีสันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเรามีตัวเดียวเนี่ย แล้วก็เสื้อได้หลายๆสี แล้วมันก็จะเข้ากันได้หมดนะคะ เป็นกางเกง แล้วก็เป็นกระโปรง เห็นไหมคะ หลากหลายจริงๆ กระโปรงสุ่มอย่างนี้ ซึ่งเหมาะกับอากาศของเนเธอร์แลนด์เราอะประเทศอื่นก็ได้ในยุโรปอะไรเงี้ย ถ้าใครชอบ มันก็จะจะอุ่นน่ะ คือผ้าเขาหนา ไม่ว่าหนาวกี่องศาอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าใส่แล้ว อุ้ยมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ กางเกง อ่ะ เป็นสุ่ม แล้วก็แต่ที่เป็นผ้าถุงสำเร็จอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาช่างซึ่งมาตัดนะคะ แล้วก็ในวิธีการของเอ่อเขาตัดให้เนี่ย มันก็จะมีกระดุมใช่ไหมคะ อันนี้เราก็เย็บเองได้เนาะ มีสามารถปรับได้ว่ากระดุมหรือว่าเอ่อที่ติดตะขอจะลักษณะไหนอะไรยังไง ซึ่งให้ฟิตกับเอ่อรูปทรงของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นสะดวกมากเลย อ่ะแล้วทีนี้อันนี้ก็สวยๆงามๆอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็ที่เหมาะอีกอย่างหนึ่งซึ่งว่าเป็นผ้าทออย่างเงี้ยก็คือว่าเป็นชุดคลุมอย่างนี้นะคะ เป็นชุดคลุมแล้วใส่แล้วอุ่นเลยแล้วอาจจะไม่ต้องใส่เสื้อโค้ทหรืออะไรยังไงก็ได้แล้วก็ในการที่มาไทยในครั้งนี้นะคะอย่างที่เล่าให้ฟังว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะใส่ชุดของล้านนาเนี่ยบ่อย ซึ่งเป็น สินค้าที่พี่ติ๊กเขาได้สั่งไปจากเมืองไทยอย่างนี้ที่ต่างๆซึ่งว่าคัดสรรแล้ว แล้วก็นำไปเสนอที่ที่เนเธอร์แลนด์และเพราะฉะนั้นเรามาที่นี่กันเราพอดีมันเจอกันมาเวลาเดียวกันก็เลยชวนกันมาดูและที่สำคัญก็คือพี่ติ๊กเขาจะเลือกเนี่ยค่ะโค้ทเนี่ยค่ะเสื้อโค้ทอะไรอย่างนี้ไปนะคะเพราะว่านี่เองก็สังเกต เห็นเหมือนกันว่าเพื่อนๆที่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะจะชอบผ้า ผ้าโค้ทเพราะว่ามันใส่ได้ตลอดจะใส่อะไรยังไงนะคะเสื้อผ้าข้างในแต่ว่าเอาเราอุ่นมันก็จะสวย ไม่เหมือนกับแบบเป็นเสื้อยัสหรือเสื้อคลุมเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่าก็ไม่มีลวดลายอะไรเนาะแต่ว่าพอใส่อันนี้แล้วโอ้ยแบบเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะและสวยตลอด นี่แหละค่ะจะเห็นว่าอู้ตั้งแต่นู่นยาวจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ถึงตรงนู้นเลยอันนี้แหละค่ะที่ว่าให้อยากที่จะให้เห็นความจริง ทั้งร้านเลยค่ะแต่ก็มีการแบ่งเหมือนกันเป็นของผู้หญิงเป็นของผู้ชายเป็นของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลากหลายแล้วก็เกรดของผ้านะคะเป็นที่เป็นผ้าถุงเนี่ยมันก็จะมีหลายราคามากเลยนะคะ ก็อยู่ตรงมุมนู้นอีกเช่นกันอ่านะคะก็พอให้เห็นแนวแล้วได้เข้าใจทราบเพิ่มมากขึ้นก็คือพี่ติ๊กเนี่ยจะเลือกสรร ทุกตัวเลยในการที่จะนำไป เสนอที่เมือง เนเธอร์แลนด์นะคะส่วนร้านนี้นะคะก็คือร้านลำดวนผ้าทอ จ้ะ ลำดวนผ้าทอ หนึ่งร้อยหกสิบสี่หมู่สี่ตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัด น่านค่ะนะคะถ้าเผื่อว่าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชมอะไรได้ก็สนับสนุนภูมิปัญญาไทยนะคะหรือว่าภูมิปัญญาล้านนาล้านนาไทยก็คนไทยเหมือนกันนะคะ <laughs> เป็นศิลปะที่สวยงามมากดิฉันหลงไหลมากเลยนะคะไม่เพียงแต่ชอบชอบชอบด้วยชีวิตจิตใจจิตวิญญาณจริงๆเลยเห็นแล้วบอกโอ้สวยแล้วเขาทำได้ยังไงนะคะเป็นลายๆอะไรอย่างนี้ค่ะ สวยหลากหลายจริงๆ ไม่ว่าลายไหนลายไหนนะคะความจริงแล้วเนี่ยต้องหยุดใจเลยว่า ถ้าซื้อก็อ่ะผืนสองผืนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นแล้ว คนจะต้องเหมาหมดร้านหรือย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าสวยจริงๆเลยค่ะต้องขอบคุณผู้ผลิตนะคะที่ว่าทอผ้าสวยๆให้พวกเราได้ใส่กันในต่างแดนเลยนะคะโดยเฉพาะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ